สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับวันนี้ดีใจมากครับวันที่ 25 26 ภาคเหนือเชียงใหม่นี่ ฝนตกหนักนะครับ วันที่ 25 นี่ตกนิดหน่อยนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับ แต่พอวันที่ 26 เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ตกตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4นะครับตกยาวนานทีเดียวแล้วก็ตกหลายที่หลายแห่งนะครับวันนี้จะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ดูสภาพอากาศดูค่า AQI นะครับเมื่อก่อนเชียงใหม่ครองแชมป์โลก คือฝุ่นละอองเยอะมากเป็น เดือน 2 เดือนนะครับวันนี้ว่าดูว่ามันจะลดกว่าเดิมไหมนะครับเมื่อวานผมก็ทำนะครับวันนี้ดูมันจะลดกว่าเดิมอีกหรือเปล่านะครับติดตามชมได้เลยครับ
ฝนตกเชียงใหม่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4นะครับ ที่สันกำแพงนะครับมาดูน้ำ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมนะครับว่า มันจะลดค่าฝุ่นละอองได้แค่ไหนนะครับ ฝนตกติดต่อกัน2 วันแล้วครับ น่าจะลดมลพิษ ฝุ่นละอองหมอกควันทั้งหลายนะครับที่เชียงใหม่ครองแชมป์โลกมาหลายเดือนแล้วครับ นี่คือบรรยากาศ ฝนตกนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม นี่คือน้ำ นะครับ ตกตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4ครับเมื่อคืนนะครับ คืนวันที่ 27 นะครับวันนี้เช้า 27 นะครับ เดี๋ยวค่อยดูโปรแกรม วัดค่าฝุ่นละอองนะครับ เป็นยังไงบ้าง ฝนตกเมื่อคืนนะครับตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4นะครับของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับตกที่เชียงใหม่ ก็มาดูนะครับว่า โปรแกรมวัดค่าฝุ่นละอองเป็นไงบ้างนะครับ Air Visual นะครับ โอ้18ท่านผู้ชมครับมาดู20 องศาอากาศดีนะครับแค่18นะครับอันนี้ที่เชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วมาดู ระดับโลกสิครับเราครองโลกหนึ่งนะครับย่างกุ้งครับ ย่างกุ้ง197นะครับ US AQI นะครับ กรุงเทพลำดับ10ครับ117นะครับทีนี้ผมจะมาดูเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม มาดูเชียงใหม่บ้านผมนี่แหละนะครับ เมืองเชียงใหม่อยู่ตรงไหน โอ้ไกลลิบเลยครับยังไม่เห็นเชียงใหม่แล้วครับ50 กว่าแล้วครับอากาศเย็นนะครับ ไม่เห็นเชียงใหม่เลยครับ นี่สหรัฐ เชียงใหม่ลำดับที่85ครับ ลำดับที่85เชียงใหม่ประเทศไทย แค่18นะครับสีเขียวอากาศเย็นสบายนะครับวันนี้สูดดมเข้าเต็มปอดเลยนะครับ ก็ รายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่ามนุษย์ไม่สามารถแก้ปัญหาหมอกควันได้นะครับไม่สามารถแก้ปัญหาการ สั่งคนหยุดเผาป่าอะไรได้นะครับแต่ฝนมาเท่านั้นแหละครับ เรียบร้อยครับ ลดทั้งอากาศร้อนแล้วก็ได้ทั้งลด มลภาวะหมอกควันนะครับขอฝนอีกสักวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับภาคเหนือชุ่มฉ่ำ
มาดูอากาศที่ลำพูนบ้างนะครับวันนี้ ขมุกขมัวนะครับประมาณ10 โมงกว่านะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝนปรอยๆอยู่ นะครับ มีฝนตก ปรอยๆนะครับ มีน้ำขังนะครับฝนตกมา2 วัน ค่า AQI ก็น่าจะลดเช่นกันนะครับ บรรยากาศ อากาศขมุกขมัวอากาศเย็นนะครับ ลดอุณหภูมิได้มากทีเดียวนะครับ บ้านโฮ่งห้วยการนี่ก็ฝนตกน้อยนะครับ ท่านผู้ชมดู นี่น้ำนองโอ้โห เย็นสบายแล้วครับ ช่วงนี้เย็นสบายมาก นะครับ ในหน่วยงานเนี่ยนะครับ เย็นฉ่ำดอยการก็มี หมอกละอองเริ่มจับบนยอดดอยการนะครับเหมือนหน้าฝนเลยครับบรรยากาศนะครับ ในหน่วยงานผมนี่ก็ บรรยากาศร่มรื่นเหมือนกันนะครับ มีปลูก มะม่วงครับ วันนี้ก็จัดบรรยากาศ work from home นะครับแบ่งกันอยู่ที่ทำงานบ้างทำงานที่บ้านบ้างนะครับดูมะม่วงนะครับ นี่ยิ่งเจอฝนอย่างนี้ด้วยก็ชุ่มฉ่ำนะครับ มะม่วงหล่นนะครับ เขียวเลยครับอากาศเย็นทันทีเลยครับวันนี้นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศโควิด 2019 ลำพูนเชียงใหม่ก็ค่าฝุ่นละอองสูงทีเดียวนะครับภาคเหนือนะครับ พอมาเจออย่างนี้นะครับฝนตกติดติดกันหนักๆเลยนะครับ2 วันเห็นว่าอำเภอลี้ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ ทำให้ อากาศเย็นนะครับค่าฝุ่นละอองก็ลดลงเชียงใหม่เหลือ18นะครับ จากที่วันก่อนเกือบ200นะครับ วันนี้อันดับที่85ของโลกนะครับ เมื่อก่อนเคยครองแชมป์เป็นเดือนนะครับเชียงใหม่นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 Channel หากชอบและใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ